กราบสวัสดีนะคะพบกับช่องนะคะเจ๊น้ำพารวยทีเด็ดหวยนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้น้ำด้วยนะคะ วันนี้นะคะน้ำมากับสูตรนะคะ ฟันตัวเดียวนะคะ ทุนการเล่นนะคะหนึ่งบาทนะหนึ่งบาทอยู่ที่สามสิบแปดบาทต่อรอบนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำฝากเพจน้ำด้วยนะคะเพจน้ำมีเพจนี้เพจเดียวนะคะเพจอื่นไม่มีนะน้ำจะลงแนวทางต่างๆไว้พี่เพื่อนๆก็ไปกดติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้นะคะออกตัวเลยเนาะว่าสูตรมันไม่ได้ดีตลอดนะคะสูตรแต่ละสูตรมันสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะสูตรนี้ไม่เข้ากลับไปดูสูตรเดิมสูตรเก่าได้เลยนะคะหรือใครขี้เกียจคิดนะคะก็มีนะคะกลุ่มแนวทางให้เข้าฟรีนะคะกลุ่มแนวทางนี้นะคะไม่ได้มีแค่น้ำคนเดียวนะมีแอดมินเก่งๆนะคะวางให้นะคะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะนะวันนี้นะคะน้ำใช้ผลของค่ายทองนะคะหรือค่ายไลท์นั่นเองนะคะเพราะอะไรเพราะเลขมันนิ่งนะคะคนเล่นน้อยอัตราการโกงนะคะน้อยสุดนะคะจะบอกให้นะคะไปยิงเลขกันได้เลยนะเล่นแล้วก็ไปยิงเลขกันได้เลยนะคะรอบนะคะที่น้ำจะนำมาเทสนะคะนั่นคือรอบที่สิบห้านะคะฟันตัวเดียวเนาะ สิบห้านะคะเราก็ใช้สูตรตัวนี้ก่อนนะคะ ห้าสี่นะคะอ่านะเราจะใช้สองตัวนี้นะคะ มาบวกกันนะคะแล้วก็สองตัวนี้บวกกัน แล้วก็เอามาลบนะคะ นั่นก็คือนะคะห้าบวกห้าเป็นสิบนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นเก้านะคะเป็นเก้านะคะนำมาลบกันนะคะก็คือหนึ่งนะคะดูรอบที่สิบหกนะคะผลที่ออกคืออะไรแปดเก้าหนึ่งนะคะแปดเก้าหนึ่งนะคะหนึ่งห้านะคะ อ่าเป็นยังไงเข้าหรือเปล่าเอ่ยรอบนี้เข้านะคะเข้าเด้งๆกันเลย นะคะ ถัดไปนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะคิดเหมือนกันนะคะนั่นก็คือนะคะใช้สองตัวนะคะ หน่วยอ่าร้อยบนนะคะร้อยบนนะคะบวกกับสิบบนแล้วนำมาลบกันกับ สิบล่างกับหน่วยล่างนะคะนะ แปดบวกเก้านะคะ แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดเราใช้แค่เจ็ดเนาะอ่าแปดบวกเก้าเป็นเจ็ดเราใช้แค่เจ็ดนะคะแล้วก็ เป็นแค่หกนะคะเอาตัวมากตั้งในการลบนะคะก็จะเหลือหนึ่งนะคะหนึ่งเหมือนเดิมนะคะรอบที่สิบเจ็ดนะคะรอบที่สิบเจ็ดผลที่ออกคืออะไรนะคะรอบที่สิบเจ็ดผลที่ออกคือนะคะ สามหนึ่งเก้า เก้าเก้านะคะ เข้าหรือเปล่าเอ่ยรอบนี้ก็เข้าเหมือนกันนะคะถัดไปนะคะเหมือนเดิมนะคะ สามนะคะบวกหนึ่งเป็นสี่นะคะแล้วก็เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะคะแปดนะคะใช้ตัวมากตั้งนะคะก็คือสี่นะคะสิบแปดนะคะผลที่ออกคือหนึ่งหกสองนะคะเก้าสี่นะคะ หนึ่งหกสองเก้าสี่นะ ใช่ไหมเฮ้ยมัน เก้าบวกเก้าเป็นสิบ แปดนะคะสิบแปด สิบแปดลบสี่นะคะเป็น อ่ารอบนี้นะคะสี่เข้านะคะโอเคไปนะคะเหมือนเดิมนะคะ เป็นเจ็ดนะคะเก้าบวกสี่นะคะเป็นสิบสามเป็นสามนะคะใช้ตัวมากตั้ง ใช้ตัวมากตั้งนะคะก็คือเอาเจ็ดนะคะเจ็ดตั้งนะคะลบกับสามเนาะเป็นสี่นะคะอ่าเรามาดูผลรอบที่สิบเก้านะคะผลวันอ่ารอบที่สิบเก้านะคะรอบที่สิบเก้าผลที่ออกคืออะไรนะคะคือสองสี่ หนึ่งนะคะแปดเก้านะคะอ่ะเข้าหรือเปล่าเอ่ยอ่ะตอนนี้สี่ก็เข้านะคะถัดไปนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะ สิบเก้านะคะรอบที่สิบเก้านำไปเล่นยี่สิบนะคะสี่บวกสองเป็นหกเนาะอ่านำมาลบกลับเป็นแปดบวกเก้านะคะแปดบวก เก้าเป็นสิบเจ็ดเราใช้แค่เจ็ดนะคะเอาตัวมากตั้งก็คือหนึ่งนะอ่า ยี่สิบนะคะผลที่ออกคืออะไรนะคะผลรอบที่ยี่สิบนะผลรอบที่ยี่สิบคือนะคะห้าหนึ่งศูนย์สี่แปดนะคะเข้าหรือเปล่าเอ่ยรอบนี้ก็เข้านะคะถัดไปนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะ นำมาบวกกันเนาะนำมาบวกกันเป็นหกนะคะแล้วเอามาลบกันกับ สิบล่างนะคะก็คือนะคะใช้สองตัวนี้บวกกันด้วยนะคะแปดบวกสี่นะคะ แปดบวกสี่นะคะเป็นสิบสอง สิบสองเราไม่ใช้เราตัด นะคะเราใช้แค่หน่วยหลังนะคะเอาตัวมากตั้งนะคะหกลบสองนะคะเหลือสี่นะเหลือสี่ผลรอบที่ยี่สิบเอ็ดนะคะก็คือนะคะ ผลรอบที่ยี่สิบเอ็ดคือสองหนึ่งแปดสี่สี่อ๋อรอบนี้เข้าเบิ้ลเบิ้ลเด้งเด้งกันเลยนะคะเด้งเด้งอีกแล้วจ้า ถัดไปนะคะเหมือนเดิมค่ะเป็นสามนะคะนำมาบวกกันนะคะแล้วก็มาบวกกับตัวนี้นะคะเป็นแปดนะคะลบสิแปดนะคะ แปดลบสามนะคะ เหลือห้านะคะนำไปเล่นรอบที่ยี่สิบสองเนาะยี่สิบสองก็คือศูนย์แปดเจ็ดสี่เจ็ดนะคะอ่ารอบนี้นะหลุดไปหนึ่งรอบเนาะอ่าหลุดไปหนึ่งรอบไม่เป็นไรนะคะ เอาถัดไปนะคะ ร้อยบนนะคะบวกกับสิบบนนะคะเป็นแปดเนาะแล้วก็นำมาลบกันกับสิบล่างนะคะสิบล่างบวกกับหน่วยล่างนะคะเจ็ดบวก สิบเจ็ดบวกสี่นะคะเป็นสิบเอ็ดนะคะแล้วก็เป็นใช้แค่หนึ่งเนาะเป็นแปด แปดลบหนึ่งเป็นเป็นเจ็ดนะคะเจ็ดรอบที่ยี่สิบสามอ่ายี่สิบสามนะคะคือนะคะสี่เจ็ดศูนย์นะคะสามห้านะคะรอบนี้ก็เข้าเหมือนกันนะคะ อ่าถัดไปนะคะเหมือนเดิมนะคะ ใช้ร้อยบนนะคะร้อยบนนะคะ ร้อยบนกับ สิบบนบวกกันนะคะได้ผลมาเท่าไหร่เราใช้แค่หลักหน่วยเนาะแล้วนำมาลบกับสิบล่างนะคะบวกกันนะคะแปดนะเอาตัวมากตั้งนะคะแปดลบหนึ่งนะคะเหลือเจ็ดนะคะรอบที่ยี่สิบสี่นะคะผลที่ออกคืออะไรนะคะแปดเจ็ดเก้านะคะหนึ่งสองนะคะอ่ะเข้าหรือเปล่าเอ่ยเข้านะคะ ถัดไปอีกหนึ่งรอบนะคะก็คือการใช้นะคะ ร้อยบนนะคะบวกกับ สิบบนนะคะก็คือห้านะคะเป็นสิบห้าแต่เราใช้แค่หลักหน่วยเนาะแล้วนำมาลบกันกับสิบล่างบวกกันนะคะคือสามใช้ตัวมากตั้งก็คือห้าลบสามเหลือสองนะคะรอบที่ยี่สิบห้านะคะผลรอบที่ยี่สิบห้าออกคืออะไรนะคะ รอบที่ยี่สิบห้าผลออกคือหกสองหนึ่งนะคะหกสองหนึ่งนะคะเก้าเก้านะคะตอนนี้เข้าหรือเปล่าเอ่ยเข้านะคะตัวนี้นะคะถือว่าสูตรยังเดินดีใช้ได้ดีอยู่นะคะแล้วน้ำก็จะนำไปเล่นนะคะไปวางอยู่ในกลุ่มแนวทางนะคะ ถ้าเกิดมันไม่เข้าก็ไม่ได้วางนะคะถ้าเกิดเข้าน้ำก็จะจิ้มจิ้ม จิ้มเล่นเองนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ตรงรอบตัวเองตลอดนะคะกับสูตรแต่ละสูตรเนาะเพราะว่าสูตรแต่ละสูตรแต่ละวันนะคะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะนะเดี๋ยวเจอกันนะคะกับคลิปแนวทางหน้านะคะฝากพี่ๆกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะคะหรือไปกดติดตามน้ำในกลุ่มได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้ำลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ